ชงเช้คให้สามีกินนะบ้านไหนไม่ลำบากเท่าบ้านนี้เลยนะ
เออ
ต้องแต่งตัวสวยๆนะ ไม่งั้นนางจะไม่มีอารมณ์กินนางเป็นคนเยอะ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 มากนะคะ เมื่อกี้แต่งชุดมาเนี่ยนางอารมณ์ดีเลยนะจากเมื่อเช้านางเนี่ยทำงานเครียดตั้งแต่เช้าจนดึกหน้าเป็นตูเลยค่ะ พอเห็นเมียใส่ชุดนี้นะ นางแบบว่า
ผ่าน
ผ่านมาซุกใหญ่เลย เอาหน้ามาซุกใหญ่ จริงไหมจริงไหม
เฮ้ยพูดอะไรรักษาหน้าตาหน่อย
เอาหน้ามาซุกเราใหญ่เลยบอกอารมณ์
ซุกอะไร
อารมณ์ไหนเนี่ย
ซุกอะไร
ซุกไปทั่วเลยบอกเลยซุกทุกทุกอนูเลยงงเลยอีเมียแบบหน้าเป็นตูดอยู่ดีอยู่ดีอารมณ์ดีขึ้นมาซะงั้นน่ะเออ
เนี่ยถ้าคุณแม่ทุกบ้านนะหุ่นดีแบบนี้นะชีวิตเนี่ยมันจะมีความสุขมากเลยดูดิขาก็ไม่เบียดใส่ชุด
ค่ะ
ซี ทู เซ็กซี่เนี่ยหันข้างอีกทีดิหันข้างอีกทีดิปุ๊บ โอ้โหดูดิอีกข้างดิอีกข้างอีกข้างดิ
อ่ะอีกค่ะ
ปุ๊บโอ้โหคือดูดิมันแบบ มันสวยงาม